สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะทุกคนวันนี้ใจจะพาทุกคนมาคำนวณแนวทางหวยลาวสามัคคีนะคะ วันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2567 นะคะทุกคน ก่อนที่เราจะไปคำนวณนะคะทุกคนค่ะคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะ พี่น้องคะสูตรการคำนวณแนวทางนี้คือการเจาะเด่นวิ่งรูดแยกแต่ละรอบนะคะทุกคน คู่ที่ใจจับให้นะคะคือการหาความน่าจะเป็นเท่านั้นจากสถิติของเมื่อวานนี้นะคะทุกคนมีเข้ามีหลุดทุกวันเนาะพี่น้องเนาะ ใจ FC ใจแอดมินเองนะคะอยากให้เข้าทุกวันพี่น้องแต่มันเป็นไปบ่ได้เนาะค่ะ ถ้าไม่ชอบเลขเด่นนะคะทุกคนให้รอดูเลขเด่นประจำวันเพื่อเป็นแนวทางก็ได้นะคะท้ายคลิปใจจะให้เลขเด่นประจำวันนะคะทุกคนสามารถใช้ได้ทุกหุ้นทุกหวยเด้อพี่น้องเด้อ เรามาดูวันที่21ก่อนนะคะพี่น้องเข้าหรือหลุดนะคะทุกคน วันที่21หลุดอีกแล้วนะคะพี่น้องต่อกัน2มือแล้วนะคะทุกคนนับดูนะคะทุกคนมันจะหลุดกี่วันปกติมันจะหลุด3 ถึง 4วันแล้วก็ต่อกัน3 ถึง 4วันแล้วก็หลุดพี่น้อง สิเป็นแบบนี้นะคะพี่น้องคะจากที่ใจเฮ็ดมานะคะทุกคนใจก็ไม่ทราบเนาะพี่น้องว่าเป็นอะไรถ้าเข้าก็เข้าแบบรัวๆรัวๆเลยนะคะทุกคนหลุดก็หลุดรัวเลยนะคะทุกคน ดูเพื่อเป็นแนวทางนะคะพี่น้องมาดูนะคะใจให้5และ4นะคะวันที่21นะคะทุกคน บนมา720ล่าง67วันนี้ไม่ใกล้เลยนะคะทุกคนแม้กระทั่งเลขเด่นประจำวันก็บอกใกล้พี่น้อง นะคะทุกคนไปลุ้นต่อวันที่22นะคะทุกคนค่ะ ใจนะคะพี่น้องคะอยากให้เขาซื้อมือนะคะทุกคนมันยังเป็นไปบ่ได้เนาะพี่น้องค่ะมาลุ้นต่อนะคะทุกคน วันที่22นะคะทุกคนจากสูตรการคำนวณแนวทางของใจใจได้อยู่ที่0และ9นะคะ เรามาดูคู่ความน่าจะเป็นนะคะทุกคนสูตรการคำนวณของใจนี้คือการเจาะเด่นวิ่งรูดนะคะพี่น้องส่วนคู่ที่ใจจับให้ใจหาความน่าจะเป็นนะคะให้นะคะ0ค่ะทุกคน05 02 07 00 มื้อนี้ส่งสิหลายตู้เด้อพี่น้อง 9 นะคะ 90 95 97 นะคะทุกคน เพราะว่ามันหลายตัว เพราะว่าใจจะจับคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันให้ทุกคนเผื่อเลือกนะคะ พี่น้องเพื่อมักนะคะ ทุกคนค่ะบ่มักกับบ่เป็นอย่างนะคะ ทุกคน วันนี้นะคะ ทุกคนค่ะใจชอบ 0220 พี่น้องมักก็ตามใจได้เด้อค่ะบ่มักก็ผ่านได้นะคะ พี่น้องเรามาดูเลขเด่นประจำวันนะคะ เลขเด่นประจำวันพฤหัสบดีอยู่ที่เลข 5 และเลข 0 เบิ้ลประจำวันคือเบิ้ล 55 นะคะ ทุกท่านค่ะสำหรับเลข 5 และเลข 0 นี้ FC ทุกท่านสามารถวิ่งรูดได้ทุกหุ้นทุกหวยทุกรอบ แล้วแต่มักแล้วแต่ชอบนะคะ พี่น้องแล้วแต่จะนำไปใช้นะคะ ทีนี้เรามาดูคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันค่ะทุกคน เด่นแยกอยู่ที่ 0 และ 9 เด่นประจำวันอยู่ที่ 5 และ 0 นะคะ เป็น 0500 นะคะ ทุกคนนี่คือคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันนะคะ พี่น้องแล้วแต่มักค่ะพี่น้องค่ะ 9 นะคะ 9590 ประมาณนี้นะคะ ทุกคนมักก็ตามได้ค่ะพี่น้องไม่ชอบก็ให้เลื่อนผ่านนะคะ คู่ตัวเด่นก็คือ 9009 เนาะพี่น้องเนาะตัวเด่นนะคะ ค่ะทุกท่านค่ะสำหรับหวยลาวสามัคคีวันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2567 ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะ ขอขอบคุณทุกการรับชม ทุกการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดคอมเมนต์นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะโศกโศกมันหมานสุขุสุคนเด้อค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ